เชิญเลยครับสวัสดีครับคุณเสือใหญ่
ครับก็ ขอแนะนำ ชื่อเสียงเรียงนามตัวจริงก่อนนะครับว่าผมมีชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับ
ผมปัจจุบันเนี้ยรับราชการเป็นทหารนะครับ
เดี๋ยวนิดนึงอะไรที่จะเปิดเผยไม่ได้จะเป็นอันตรายเปิดเผยไปน้องตูนจะโดนเก็บอะไรต่ออะไรไม่ต้องพูดนะครับผม
สมัยนั้นผมก็มี ครับครับ ครับก็
ผมอีกแล้ว
ย้อนไปเมื่อปี 2540 นะครับตอนนั้นผมไปฝึกเกี่ยวในเรื่องของ หลักสูตรพิเศษของทางทหารนะครับ
ครับผม
แล้วก็ มีการฝึกในช่วงของกลางคืน
ครับ
ในช่วงของกลางคืนช่วงนั้นนะมันก็จะเป็นเกี่ยวในเรื่องของการ ปัญหาเล็ดลอดหลบหนีเพื่อเอาตัวรอด ในหลักสูตรนั้น
อืม
เสร็จแล้ว ระหว่างที่ เจอปัญหาตรงนั้นก็คือมีการเดินทางในช่วงกลางคืนก็คือผ่านป่าแล้วก็ผ่านภูเขา
อืม ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีพวกครูฝึกต่างๆที่เขาคอยตรวจตาคือเราจะต้อง เดินอยู่ในป่าอย่างเดียวห้ามเข้า พบเจอผู้คนในระหว่างนั้น
พอบอกได้ไหมว่าไปฝึกที่ไหนครับ
อ๋อฝึกที่ ในค่ายทหารนะครับ
ภาคไหนครับ
ก็อยู่ที่ทางภาค ใต้ตอนบนครับ
โอเคครับผม
ครับ เสร็จแล้วในระหว่างทางเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าหิว
อืม
อยากกิน ขนมหวาน ก็เลยให้เพื่อน ได้เข้าไปซื้อของที่ร้านค้า
อืม
หลังจากนั้นก็จะมีครูฝึกที่เขาแอบซุ่มอยู่ก็เข้ามาจู่โจมกัน
อ่า อืม
ทำให้กำลังพลที่อยู่ในจุดนั้นนะวิ่งแตกกระเจิง หนีเพื่อเอาตัวรอดโดยที่จะไม่ให้ครูฝึกนั้นเขาจับตัวได้
อืม ถ้าโดนจับได้
ถ้าถูกจับตัวได้ก็จะมีผลในเรื่องของการถูกตัดคะแนน
ตก ถูกตัดคะแนน
แล้วก็ถูกทำโทษ
อืม
ทำโทษก็คือจะให้วิ่งผ่านป่าสับปะรด ที่มันเป็นหนาม
อืม อื
ทำให้
ม
ร่างกายเราได้เกิดความบาดเจ็บ
อืม
ก็ต่างคนก็ต่างวิ่งหนีไป เสร็จแล้วตัวผมเองก็หลุดออกมาจากตรงกลุ่มนั้นนะประมาณ10 กว่าคนแต่จริงๆแล้วอะ ในกลุ่มนั้นนะมีทั้งหมดอะอยู่100 กว่าคน120 คน
อืม
แต่ เขาก็จะมีภารกิจต่างๆที่เขาได้รับมอบแต่อยู่ในกลุ่มของผมอะมีอยู่ประมาณ10 กว่าคน
อืม
แล้วก็ในกลุ่มนั้นก็จะมีผมอะที่หลุดออกมาจากกลุ่มนั้น
เดี๋ยว ผมขออนุญาตถามถ้าตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบนะครับ อ่าไปฝึกนี่เป็นระดับอย่างไรครับผมเป็นทหารเกณฑ์นายสิบ นายร้อยหรืออะไรครับผม
เป็นมันมีทั้ง ในสิบแล้วก็เป็นระดับในร้อยแต่สมัยนั้นผมมียศเป็นในสิบ
ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นผมได้หลุดออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นไกลออกไกลมาก
อืม
โดยที่ผมไม่รู้ว่า ตรงจุดที่ผมหลุดออกมาเนี่ย มันคือจุดตรงไหน
อืม
ผมก็เดิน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 ทางมาเรื่อยๆโดยอาศัยตามภูมิประเทศในป่า
ครับ
แล้วผมก็มาเจอบ้านคนอยู่หลังหนึ่ง
ตอนนั้นประมาณกี่โมงครับผม
ผมก็เลยถามชาวบ้าน ช่วงนั้นเวลาผมไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่เพราะที่ตัวผมไม่มีนาฬิกาข้อมือ นะครับเพราะสมัยนั้นมันจะ
อืม
ไม่ค่อยมีเกี่ยวในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ไม่ก็มีครับ
อืม แล้วครูฝึกให้พกโทรศัพท์ได้ไหมครับบางคนมีนาฬิกาหรือว่าให้เก็บหมดเลย
เราก็ไม่รู้ว่าเวลา พกได้นาฬิกาพกได้แต่ว่านาฬิกามันพังเพราะว่ามันมีการฝึกที่ สมบุกสมบันก็คือมีการลงน้ำลงโคลนแล้วก็ทำให้นาฬิกาเราอะมันพัง
อ๋อ อ๋อ ครับผมเลยไม่รู้เวลา
ไม่รู้เวลา
ครับ
ผมก็เลยมาเจอบ้านคนอยู่หนึ่งหลัง
อืม
ผมก็เลยเข้าไปสอบถามเขาว่า พี่รู้จักหน่วยตรงนี้ไหม ที่ผมมาฝึก เขาก็บอกว่า ให้เดินมาทางทิศใต้เขาก็ชี้ไป
อืม ครับ
เมื่อทางเดินไปทางทิศใต้แล้วจะมองเห็นไกลๆเนี่ยจะมีทิวเขาอยู่ทิวเขาหนึ่งที่จะมองเห็นอยู่ในระยะไกลมาก
อืม อืม
ผมก็เลยขอบคุณเขาแล้วผมก็เดินทางมาเรื่อยๆในระหว่างที่ผม
เจอบ้านหลังเดียวเลยเหรอ ในป่าเนี่ย
ครับ ในป่าครับ
เจอหลังเดียวเลย
ครับในหลังเดียวเลย
เป็นประมาณบ้านกระต๊อบหรือบ้านลักษณะยังไงครับ
เป็นบ้านเป็นแบบหลังคาสังกะสีเก่า
อ๋อแล้วเจอที่ไปถามนั่นเจอผู้ชายหรือผู้หญิงที่ออกมาบอกเรา
ๆครับ ก็จะเป็น ผู้ชายครับ ที่เขามีบ้านแล้วเขาก็มาทำไร่สับปะรดอยู่ในนั้น
อืม อ๋อ
ครับ เขาก็ชี้ทางให้ผมว่าให้ไปทางทิศทางใต้
อืม
ผมก็เดินทางด้วยเท้าเนี่ยมาทางทิศทางใต้แต่ว่าผมมาเนี่ย ที่ตัวผมมามันไม่ได้มาตัวเปล่ามันจะมีสัมภาระ
ครับ
สัมภาระคือเป้สองใบ แล้วก็ปืนอีกสองกระบอกเนื่องจากว่าช่วงที่ผม
อืม
แอบเข้าไปซื้อของกิน
อืม
ตอนนั้นน่ะแล้วผมก็เลยเอา
อืม
เพื่อนเพื่อนก็เลยฝากเป้ของเพื่อนกับปืนมาไว้ที่ผมแล้วเพื่อนก็วิ่งเข้าไปซื้อของแล้วที่ว่าเจอครูฝึกเข้ามา
อืม
แล้วก็ มีการแตกแยกกระเจิงเนี่ยนะครับผมก็เดินมา
ครับ
ครับมาจนมาถึงบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาก็ผมก็เดินทางมาเรื่อยๆแล้วตรงที่ผมเดินทางเข้ามาเนี้ยมันเป็นทางที่เปี่ยวมาก
อืม
เป็นทางที่เปี่ยวมากไม่มีผู้คนเลยแล้วมันก็เป็นป่าสนที่ ที่เขากำลังเพิ่งปลูก
อืม ต้นสนอะไรสนปฏิพัทธ์หรือสนอะไร
ครับ เป็นสนที่เขา
ใช้
เหมือนอยู่
ไม้ก่อสร้าง
ใบไม้ครับต้นสนครับที่ว่าเขาใช้ต้นสน
ทำ
ไปทำ พวกก่อสร้างเป็นเสาพวกเป็นเสาเข็มพวกอะไรเงี้ยงานก่อสร้าง
ก่อสร้าง เขาเรียกว่า สนปฏิพัทธ์ ครับต้นสนปฏิพัทธ์
ใช่ครับ
ครับผม
ครับเสร็จแล้วผมก็ผ่านป่าสนแถวแนวที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็เดินไปอีกระยะหนึ่ง ก็จะผ่านป่าสนระยะที่สอง
อืม
พอผ่านป่าสนระยะที่สองเนี่ย ผมก็หยุดเพราะว่าผมก็ไม่ได้กินข้าวมาเพราะว่ามันเจอปัญหาเล็ดลอดหลบหนี
ครับ อ่า
ผมก็หิว ผมก็หยุดอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเวลานั้นคือเวลา เท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่านาฬิกาที่ข้อมืออะไรก็ไม่รู้
เท่าไหร่
ผมก็มองมาที่ท้องฟ้ามันก็มืดครึ้มมันก็จะมีพวกเมฆหมอกอะไรเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวนิดนึง
แล้วผมก็
ตอนก่อนจะผ่านป่าสนเนี่ยบอกว่าผ่านสวนสับปะรดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ ยืมสับปะรดมากินลงท้องบ้างไหมครับผม
ตรงสับปะรดไม่ได้กินครับ
<laughs> โอ้ โธ่
<laughs> มันไม่ออกลูกบ้างล่ะครับผม
ไม่มีครับมันเพิ่งจะเริ่มออกลูกลูกเล็กๆครับ
<laughs> นึกว่ามีมองซ้ายมองขวาขอสักสามลูก
ครับ
ไม่มีนะครับเลยหิวนะครับ
แล้วก็ผมผ่านป่าสน
ตอนนี้คุณเสือใหญ่เลยหิว
ครับผมได้ผ่าน ป่าสนมา
ครับผม
ป่าที่สองผมก็หยุดยืนนิ่งสักพักหนึ่ง
อืม
ผมก็มองไปทางด้านขวามือ
อืม
ผมก็เห็นต้นขนุน ต้นขนุนก็ประมาณที่หนึ่งคนโอบได้อะ
นาน โอ้โห
โอบรอบพอดีครับ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
ผมก็เลยเดินเข้าไป ครับผมก็เดินเข้าไปแล้วผมได้กลิ่นขนุน ผมก็เลยเอามือจับ
อืม
ไปเจอจังหวะที่ว่าเจอขนุนสุก
โอ้โห
ไปจับลูกไหนก็ขนุนสุกคือสุกทั้งต้นเลยครับ
โอ้ สุกทั้งต้นลูกใหญ่มากไหมครับลูกเบ้อเริ่มเลยครับ
นั่นคือ ก็ลูกใหญ่ครับ
อืม
อันนั้นคือความจริงเลยนะตรงนั้นผมไม่ได้พูดเท็จเลยนี่คือความจริงจับลูกไหนก็ขนุนสุกผมก็เลยตัดขนุนเพราะว่าที่ตัวผมมันจะมีมีดเดินป่า
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วผมพอผมตัดขนุนเสร็จแล้วผมก็นั่งนั่งอยู่ตรงใต้ต้นขนุน แต่ว่าตรงต้นขนุนที่ผมนั่งอยู่อะมันจะเป็นทางแบบทางโค้ง
อืม ครับ
ผมก็ผ่าขนุนกิน
อ่ะ
แล้วก็ปอกขนุนในส่วนที่เหลือใส่ถุงเพื่อกินในระหว่างทาง
อื
แต่ตอนที่ผมนั่งกินอยู่เนี่ย
ม
ผมก็ได้ยินเสียง ชาวบ้านเขาคุยกันเสียงดังลั่นเลย
ครับ
ผมก็กินไปผมก็ชะโงกหน้าออกมา แต่มันก็มองไม่เห็นชาวบ้านเลยสักคนหนึ่งเพราะผมไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาเท่าไหร่
มืดไหมมืดไหม
ผม มืดครับเป็นเวลามืดมากแล้วก็ได้ยินเสียงชาวบ้านเหมือน
แล้วคุณเสือใหญ่ มีไฟฉาย ไฟแช็ก อะไรที่มันจะให้ความสว่างติดตัวมาด้วยไหม
ไม่ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยแล้ววันนั้นเป็นคืนเดือนมืดหรือเดือนหงายครับผม
เป็นเดือนมืดครับ
เดือนดับเดือนมืดโอ้ แล้ว
แล้วระหว่างนั้นที่
ได้กินขนุนไอ้ตอนเข้าไปที่บอกหนึ่งคนโอบนี่คือก็มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ได้ ก็คือหนึ่งคนโอบก็คือ เรากะประมาณเพราะว่าต้นมันใหญ่มาก
อย่าเพิ่งคือที่เดินไปเนี่ยมันเห็นอะไรแบบ
ก็
บ้างไหมหมายถึงว่าลางๆพอรู้ว่าอันนี้ต้นไม้หรือว่ามืดตึ๊บเลย
ก็ มองเห็นว่าเป็นต้นขนุนแล้วมันได้กลิ่นขนุนผมก็เลยเดินเข้าไป
อ๋อพอมองเห็นลางๆใช่ไหม
ครับครับใช่ครับเพราะว่ามันเป็นคืนมืดมาก
อืมครับผม
แล้วผมก็ตัดขนุนแล้วผมก็นั่งกินอยู่งั้นแล้วผมก็ได้ยินเสียงชาวบ้านเนี่ยพูดกันเสียงลั่นเลย
ครับ
ตรงนั้นผมก็เข้าใจว่า เวลานั้นน่าจะประมาณตี 5ในความรู้สึกของผมนะน่าจะเป็นเวลาประมาณตี
อืม
5ที่ชาวบ้านน่ะเขาจะไปตลาดกัน
อืม
ในความคิดของผมเพราะผมได้ยินเสียงชาวบ้านเขาคุยกันลั่นเลยครับ
ครับ อืม
แต่ผมก็ชะโงกหน้าตรงนั้นออกมาเพราะว่ามันก็มองไม่เห็นชาวบ้านแล้วมันเป็นทางโค้ง
ครับ
ที่ผมเห็นเสร็จแล้วหลังจากนั้น ผมก็ ลุกจากตรงที่ผมนั่งกินขนุน
อืม
ผมก็เดินผ่านมาตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง ผมก็หันหน้าไปทางด้านขวามือ ไปเจอศาลเจ้าที่ศาลที่ใหญ่มาก
อืม
เป็นศาลเจ้าที่ที่ใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็มีเป็นแบบไฟกระพริบ
คือว่าแถวนั้นไม่มีสายไฟถูกต้องไหม
ไม่มีสายไฟใช่ครับ
ไม่มีบ้านใคร
ครับ
มองไปเห็นศาลใหญ่มาก แล้วก็มีไฟกระพริบแสงกระพริบเป็นยังไงครับ
ครับ ครับเป็นไฟกระพริบที่ว่าเป็นแสงสีเขียวสีแดงๆที่ว่าเขาจะติดตามที่แบบให้มันมีความสวยงามพวกตามศาลกระพริบกระพริบกระพริบหลอดเล็กๆเนี่ยนะครับ
อ๋อครับครับเหมือนไฟคริสต์มาสอะนะแวบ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 อะนะ
ครับ ใช่ครับ
อืมอืม
ครับแต่ตอนนั้นน่ะผมไม่ได้คิดถึงเลยว่า มันมีไฟฟ้าอยู่ในป่า
อืม
คือความคิดตรงนั้นเราไม่ได้คิดอะไรเลย
คุณแม่กุยถามว่าศาลสีขาวไหมคะ
ศาลนี้จะเป็นศาลสีดำครับเป็นศาลเจ้าที่สีดำ
<laughs> ตรงข้ามเลยครับคุณแม่กุย
ครับ
<laughs> ไม่ใช่สีขาวนะสีดำ
ครับ เสร็จแล้วผมก็เลยหยุด แล้วผมก็เอามืออะ
อืม
หยิกที่ตัวก็คือหยิกที่มือเราว่า ตัวเราอะไม่ได้ตาฝาด
อืม
มองเห็นศาลเจ้าที่ ผมก็เลยเดินเข้าไป
ครับ
แล้วผมก็ยกมือไหว้ผมก็ชะโงกหน้าเข้าไป
แล้วก็ถามว่างวดต่อไปออกเลขอะไร
มุดเข้าไปในศาล ผมก็เลย
นะครับ
ผมก็เลยมุดหน้าเข้าไปใน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม
ผมก็เลยมุดหน้าเข้าไปในที่ศาล
ครับ
ก็จะมี ตัวละครที่เขาวางไว้อยู่ในศาลตรงนั้นก็คือเป็นศาลเจ้าที่นะครับ
เป็นหุ่นนางรำที่เป็นหุ่นนางรำ
ครับ ครับ
ตุ๊กตานางรำ
เสร็จแล้วผมก็ ครับเสร็จแล้วผมก็เดินออกมา
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันมีไฟมีเฟยอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วผมก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วผมก็หยุดอีก แล้วผมก็หันไปมองว่า นึกทวนทบหลังว่าตอนที่เรานั่งกินขนุนลูกขนุนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ได้ยินเสียงชาวบ้านน่ะเขาคุยกันที่จะไปตลาดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นชาวบ้านเลย
อ่า อืม
นั่นคือผมได้เจอกับตานะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็คือเป็นศาลเจ้าที่
อืม
แล้วก็ แล้วผมก็หันไปมองทีหนึ่ง ที่ข้างหลังผมที่หลังจากที่ผมเดินมาผมก็ย้อนกลับไปว่า
ครับ
ตรงที่ผมเดินมามันไม่ใช่เป็นถนนที่เป็นรถวิ่งเข้าได้เลย
อืม
มันเป็นป่าที่ผมเดินลุยมาเนี่ยก็คือโดยไม่มันไม่มีทางอะไรเลย
อืม ครับผม
นะ เสร็จแล้วผมก็ ยกมือขอโทษเขา
ครับ
แต่ว่าผมก็จะจำจุดตรง พิกัดตรงที่ผมเจอชาวบ้านตรงนั้นไว้ผมจะจำตรงนั้นไว้
เอ๊ะ
เสร็จแล้วผม
แล้วขนุนต้นนั้นเดินห่างมาไกลหรือยังครับผม
ก็ประมาณสัก20 กว่าเมตรประมาณเนี้ยครับที่ผมเดินผ่านมา
ไม่ไกลมากแล้วหันกลับไปก็ไม่เห็นแล้วถูกต้องไหม
ก็ไม่เห็นครับ
แล้ว ยังที่กินเนี่ยคือกินจนหมดเลยลูกหนึ่งหรือว่ายังเหลือใส่เป้มาถือมาด้วยครับผม
ก็ เหลือใส่เป้มาครับ
มันเป็นพันธุ์อะไรครับน้องตูนฝากถามครับผมขนุนพันธุ์อะไรครับ
มันผมไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรขนุนไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรครับแต่รู้ว่ามันเป็นขนุนก็คือมันสุกหอมนะครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากเลยครับ
เหมือนแบบทำใน
แล้วผมก็
รวมมิตรเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วผมก็เดินเดินเดินจากตรงที่ผมเจอศาลตรงนั้นนะ
อืม จุดนิดนึงยังสงสัยเรื่องขนุนอยู่คุณนรสิงห์ถามว่าสีส้มหรือเปล่าครับผม
ขนุนมันก็มองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมืดครับผมไม่มีไฟฉายไม่มีอะไร
มันเป็นสีเขียวดิพี่
ทำไมสีเขียว
เปลือกนะ
อ่ะ
เปลือกไงพี่
เปลือกสีเขียวเปลือกก็มองไม่เห็นใช่ไหมครับว่าสีอะไรคุณเสือใหญ่
ไม่เห็นไม่เห็นครับเพราะว่ามันมืด
อืมเดี๋ยวเรื่องขนุนค่อยถามต่อไปเพราะว่าเขาเอามาด้วยมันยังเหลือเดี๋ยวต้อง
ดี
ถึงตอนที่ฟ้าสางแล้วเดี๋ยวจะเห็น
ครับ ครับ
ครับผม
เปิด
เล่า
เสร็จแล้ว
มาหนอนมีหนอน
ต่อครับ
ครับเสร็จแล้วก็ ผมก็ เดินเดินผ่านจากตรงที่ศาลที่ผมเล่าให้ฟังผมจนผมเดินกลับมาแล้วก็มาเจอ
อืม
ทิวเขาที่ผมถามชาวบ้าน
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วผมก็กลับเข้ามาที่หน่วย
อืม
นะครับพอผมกลับเข้ามาที่หน่วยนะมันช่วงเวลาไปถึงหน่วยพอดีเวลาตอนตีประมาณ6 โมงเช้า
อืม
พอ6 โมงเช้าปุ๊บผมก็เข้าไปรายงานตัว ผมก็ถูกตัดคะแนนความประพฤติอยู่ 30 คะแนนในการเรียนหลักสูตรนี้ครับ
อืม อื
แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เรียนหลักสูตรเนี้ยอีกประมาณ
ม
ครึ่งเดือนผมก็จบการศึกษา
ครับ
พอจบการศึกษาเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ย้อนกลับมาที่จุดตรงที่ผมไปหาชาวบ้านตรงนั้นผมจำพิกัดตรงนั้นไว้
อืม ครับครับ
นะเสร็จแล้วผมก็ซื้อของก็คือของมากราบไหว้ที่ว่าผมแบบเหมือนล่วงเกินเจ้าที่เจ้าทางเข้าไป
ที่ไปเจอศาลตรงนั้น
ผมก็มาครับแล้วผมก็เอารถผมอะไปจอดตรงชาวบ้านตรงนั้นแล้วผมก็เดินมา
อืม
พอตรงก่อนที่ผมจะเดินมานะผมถามชาวบ้านหลังที่ผมเจอตอนนั้นผมถามว่า ลุง ต้นขนุนที่อยู่ในป่าที่เลยแนวต้นสนไปอ่ะสองต้นน่ะ
ครับ
มันยังอยู่ไหม มีต้นใหญ่ไหมแล้วก็ มีศาลเจ้าที่ที่หลังใหญ่ๆมีไหม
อืม
ลุงคนนั้นเขาก็บอกว่าไม่มีนะ
เฮ้ย
ในที่ตรงนั้นเขาไม่มีใครปลูก ไม่มีใครปลูกไอ้ต้นขนุนเลยนะ
อืม
เขาส่วนใหญ่เขาจะปลูกป่าสนกับ สับปะรดกัน
โอ้
แล้วศาลเจ้าที่ตรงนั้นอ่ะมีไหมเขาบอกว่าไม่มีนะมีแต่เป็นไม้กระบอกที่ทำขึ้นมาแล้วก็เป็นศาลเล็ก
อ๋อเป็นศาลเล็ก
ๆใช่ครับ ผมก็เลยเดินไปตรงจุดตรงนั้น
ๆอืม
ปรากฏว่าต้นขนุนที่ผมมาตัดแล้วก็เอากินไปด้วยนะ ไม่มีครับต้นใหญ่เท่าคนโอบ
ครับ
มันขึ้นมาอยู่ประมาณสัก แค่ข้อมือ
อืม
แล้วก็ไม่มีลูกเป็นต้นเล็กๆต้นสูงก็ประมาณเท่ากับ
เป็น
เท่าตัวคนหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง
มันก็เป็นต้นขนุนแต่ต้นเล็กแหละครับผม
ใช่ครับเต้าต้นเท่ากับประมาณข้อมือ
อื
สูงก็ประมาณก้มหัวคนหน่อยเดียวแค่นั้นเองต้นเล็กๆไม่ใหญ่
ม แล้วถามหน่อยย้อนกลับนิดนึง ไอตอนที่ได้วันที่กินขนุนนั่นน่ะและเดินมาเรื่อยๆบอกว่ายังเหลืออยู่อ่ะพอฟ้าสางปุ๊บมองก็ยังเป็นขนุนอยู่ไหม
เป็นครับเป็นขนุนอยู่
แล้วได้เก็บ
ผมก็ยังเอามาแจกให้เพื่อนกิน
แจกให้เพื่อนกินด้วยและได้เอาเม็ดกลับมาเพาะปลูกต่อไหมครับผม
ไม่ได้เอามาครับ
ทำไมไม่เอามาครับ อันอร่อยไหมล่ะครับ
จะอร่อยครับ
เป็นผมเอามาแล้วเพราะผมชอบกินผมก็เพาะที่สวนผมหลายต้นอยู่เนี่ย
อันนี้ผมก็เลยเข้าไปตรงจุดนั้นผมก็เอาของเซ่นไหว้พวกเหล้าขาวแล้วก็ขนมหวานแล้วก็ไก่ที่ไป
อ่ะ อืม
ไหว้ตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้นก็คือก็เป็นแค่ต้นขนุนแค่
อืม
มือกำรอบแค่นั้นเองแล้วก็ต้นสูงก็ประมาณท่วมหัวนิดนึงแล้วก็ศาลที่ผมเห็นตรงนั้นก็คือเป็นศาลที่ทำมาจากไม้ไผ่ไม้ไผ่ต้นเล็กๆแล้วก็จะสูงประมาณระดับสายตาแล้วก็จะเป็นศาล
อื ม อืม อืม
เล็กๆแค่นั้นเองเนี่ยไม่มีศาลใหญ่ที่ผมเห็นเลย
ครับ ครับ
นะครับที่ผมเจอก็คือ ประสบการณ์จากตัวเองตรงนี้
แล้วมีคำตอบไหมหรือว่ายังคาใจจนปัจจุบันว่า มันคืออะไรมาได้ยังไงเราไปเจออะไรนี่รู้คำตอบได้ไปถามใครไหมครับ
ก็ ที่ถามชาวบ้านเขาก็บอกว่าก็ไม่มีแล้วนะครับที่ว่าศาลใหญ่ก็มีเท่าที่ ผมเข้าไปแล้วก็เจอนั่นแหละครับเป็นศาลเล็กๆแค่นั้นเอง
ไม่ผมหมายถึงเรื่องลึกลับเนี่ยที่เราไปเจอเนี่ย เราได้ไปถามใครไหมหลังจากนั้น
ก็ไม่ได้ถามครับเพราะว่าก็มีชาวบ้านอยู่แค่หลังเดียวหลังตรงนั้น
แล้วจะถามผมไหมว่ามันคืออะไรครับคุณโชค
ครับ ถ้าผมถามเนี่ยผมไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเป็นความจริงทุกประการครับ
สาบานได้นะครับ
สาบานได้เลยครับ
ถ้าไม่ใช่ขอให้ฟ้าผ่าน้องตูนตายนะครับผม
ผมกล้าผมกล้ายืนยันได้เลยนะครับว่าสิ่งที
ใจ่เย็นพี่โชคใจเย็น
ได้ มา นะครับ
เปี้ยง
สิ่งที่ผมได้เล่าให้ฟังเนี่ยคือเป็นจริงสัตว์จริงนะครับ
มาช่องผมก็จะมีคำคลายเครียดนะให้แม่กุยพูดก่อนละกัน
ครับ
ว่าแม่กุยคิดว่าขนุนต้นนี้และตรงนั้นที่คุณเสือใหญ่ไปพบไปเจอ คืออะหยังครับผมอะหยังภาษาเหนือแปลว่าคืออะไร เชิญครับ
ใช่เขาก็เป็นทหารใช่ไหม ประเทศอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาดลบันดาลให้เป็นต้นขนุนเพื่อให้เขาได้กินประทังความหิวเนาะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนั้นก็มาคุ้มครองรักษาเขาให้เดินกลับของเขาได้อย่างปลอดภัย นะเจ้าที่เจ้าทางที่มาให้ดูให้เห็นที่เป็นศาลใหญ่นั่นนะ เพราะตรงนั้นมันใกล้แม่น้ำด้วยใช่ไหมใกล้ลำธารเนาะ
ใกล้ลำธารไหมครับคุณเสือใหญ่ตรงนั้น
ไม่มีลำธารครับมันเป็นแต่ป่าอย่างเดียวเลย
เป็นป่าอย่างเดียวครับคุณแม่กุย
อ๋อแล้วเรากินน้ำที่ไหนอะน้ำเราพกไป อะ อ๋อมันเป็นป่าขึ้นภูเขาอย่างเดียวอือหือ ไม่คุยน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ และน้ำ ที่เราเดินทางไกลขนาดนั้นน่ะเรากินน้ำที่ไหน บอกว่า
ก็กระติกก็คือน้ำที่กระติกที่ว่าเราของแบบของทหารนะที่ก็เหน็บอยู่ข้างข้างเอว
แล
มีแค่นั้นเองน้ำก็ประมาณลิตรหนึ่ง
อ๋อ เป็นเมืองลับแลได้ไหมพี่โชค
คุณนรสิงห์บอกเดาเมืองลับแลต่อไปเป็นความคิดของผมนะครับ
แลพี่ก็บอก
จากประสบการณ์ของผมที่เคยสัมผัสกับเมืองลับแล แล้วก็เคยบวชเมื่อสมัยปี 2554 แล้วมี ผู้หญิงสวยงามเหมือนมีสกุลลุนชาติมาตักบาตรเอาปิ่นโตมาให้ แล้วสุดท้ายก็ตักบาตร ตักช้อนเดียวก็เต็มบาตรเลยห้ามมองห้ามมองถ้ามองจะไม่ตักบาตรผมเป็นพระ แล้ว ก็เวลาขึ้นไปฉันกันก็ หอมหวนอร่อย ในปิ่นโตก็อร่อยมาก ผมก็ถามโยมคุณผู้หญิงคนนี้ท่านนี้สวยผิวขาว ผมเผ้าผิวพรรณแต่งตัวดูสง่างามสวยผู้ดี นะครับสวยมากมาจากไหนไม่รู้ ผมบวชที่ดอยปุยเขาโผล่มา เรียกตอนแรกเรียกเป็นเสียงเพราะ เขาไม่เรียกผมว่าหลวงพี่ครูบาอะไรไม่เรียกเขาเรียกว่า นิมนต์ค่ะ พระคุณเจ้า กราบนิมนต์พระคุณเจ้า เขาเรียกผมคำว่าพระคุณเจ้าซึ่งบนดอยปุยไม่มีใครเรียกอย่างนี้ พอผมมองไป เขาก็บอกว่าให้มารูปเดียวถ้าบอกพระรูปอื่นมาเขาจะไม่ทำบุญ ผมเคยลองบอกมองอีกทีเขาหายไปแล้ว แล้วพอมีอยู่คราวหนึ่งไม่บอกพอหันไปปรากฏว่าเจอ จนเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วเขาก็ให้ผมหลับตาห้ามมองให้หลับตาเลยนะ แล้วก็ให้เปิดฝาบาตรผมก็ทำตามเพราะว่า วันนั้นที่วัดฝนตกหนักหลายวันติดต่อกันไม่มีโยมตื่นมาทำบุญเลย พระไม่มีอะไรจะฉันผมก็เลยตามเขาแล้วดูแล้ว ผมคิดว่าเขาคงเป็น เจ้าป่าเจ้าเขานึกถึงพระอินทร์แปลงร่างมาหรือเปล่า หรือมาจากที่เมืองบางบทหรือเมืองอะไรแต่ผมอธิษฐานไว้ขอเชิญสิ่งลึกลับ เทพเทวาที่ณภูเขาดอยสุเทพแห่งผมมาบวชเชียงใหม่นะ อยู่ใกล้ๆวัดที่ผมบวชในวัดดอยปุยแล้วไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านมงดอยปุย จะกลับแล้วไม่มีโยมเลยไม่มีโยมตื่นมาทำบุญเลยปกติจะมีโยมอย่างน้อยก็ประมาณเกือบ10บ้าน ช่วงนั้นไม่มีโยมตื่นเลยเพราะฝนมันตกหนักด้วย แล้วเขาคงไม่สะดวกทำอาหาร ปรากฏผมก็หลับตาเขาก็ตักหอมนะกินหอมมากเลยหอมแบบหอมหวนชวนชื่นใจ พอตัก1ช้อนผมเดาว่า1ช้อนเท่านั้น เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเสียงเพราะมาก หุ่นสวยสง่า เขาก็พูดว่าเสร็จแล้วค่ะพระคุณเจ้า พอเสร็จแล้วเขาบอกว่าลืมตาได้พอผมลืมตาโอ้ตกใจเลย ช้อนเดียวนะบาตรตอนแรกโล่งใช่ไหมบาตรพระใหญ่ๆอ่ะ เต็มพูนเลยฝาปิดไม่ลงครับผมอันนี้คือเรื่องที่จะบอก90กับยูทหรือใครดูย้อนหลังบันทึก มีอยู่จริง ผมได้เจอกับตัวมาแล้วนะครับผม
แต่พี่ แต่ พี่โชคแต่ละพี่อันใหญ่หรือเปล่าพี่ตากทีเดียวอ่ะ
<laughs> ไอ้มันจะมาตลกอะไรตอนนี้สารพีอันเท่านี้ใช่ไหม
พี่โชคมาตาลิงน้อยบอกว่า มาตาลิงน้อยบอกหนูเองค่ะหนูขอโทษไม่ได้บอกพี่โชค
มาตาลิงน้อยครับเดี๋ยวจะโดนเสกเป็นลิงนะครับผม โผล่แต่หัวอยู่ในตัวอยู่ในก้อนหินนะครับ แบบใส่อิ๋วอะระวัง <laughs> ก็ หลังจากนั้นก็มีตามหลวงพ่อไปบนดอยหน้าวังภูพิง
พี่โชคไปซักผ้าได้แล้ว
ผมก็ไปได้รับมาแล้วหลวงพ่อก็เคยได้มาก่อน มะม่วงยาวเท่าแขนเคยเห็นไหมเนี่ยยาวเท่านี้ลูกเบิ่มเลย
ม่วงอะไร
ผลไม้เบิ่มเลยแล้วอร่อยด้วยนะครับสวัสดีน้องยายเมงครับยินดีต้อนรับครับ น้องยายเมงแอร์โฮสเตส
กินคนเดียว
มะละกอแน่ๆมะม่วงอร่อยมากเลยลูกเบิ่มเลย
กินคนเดียวขอให้ติดคอ
เทวดามาทำบุญนะ แล้วผมก็เคยไปรับบาตรปรากฏว่า เจอผลไม้ลูกเบิ่มเลยลูกเบิ่ม คือ จนหลวงพ่อและพระอาจารย์ทั้งหลายก็ตกใจว่า โอ้ใครทำบุญวะเนี่ยมันใหญ่จังใหญ่เท่านี้เลยซึ่งมันไม่มีในโลกมนุษย์นะครับผมก็แบ่งกันฉันอร่อยมาก แต่ก็ถ้าเป็นทุเรียนน่าจะดีนะลูกเอาลูกใหญ่ๆเลยนะ <laughs> เป็นพระคิดอะไรไม่ได้เกิดความโลภ
เอาเหลือนั่นเลย
เดี๋ยวตกนรก
อืม
<laughs> จุดที่คุณเสือใหญ่ไปเจอ ผมเดาเป็นสองอย่างนะครับผม คือผมก็ไม่ได้เห็นด้วยตาทิพย์หรือเลยนะแต่จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอเคยบวช ไอ้เมืองลับแลที่มีเสียงเหมือนชาวบ้านอะไรเนี่ยผมก็เคยได้เจอตอนไปพักที่วัดหลวงปู่แหวนอาทิตย์แรกครับผม โดนปลุก 2-3 วันซ้อนลงไปดูไม่มีอะไรแต่ได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจคนทำอาหารคนคุยกันเตรียมจะทำงานบุญหรือเตรียมจะตักบาตรพระหรืออะไรได้ยินลงไปดูไม่มี อันนี้กุฏิกลางป่าช้าที่วัด วัดของหลวงปู่แหวนนะ ก็ปรากฏว่า หนึ่งผมเดานะเป็นเมืองลับแลครับผม สอง เป็นเทวดาน่ะ เขามาจำแรงต้นไม้ให้ แล้วก็เอาผลไม้มาให้เพราะว่าพวกท่านทำได้ แต่เป็นชั้นสูงแค่ไหนหรือเท่าไหร่ ผมไม่สามารถตอบได้แต่ฟันธง 1,000,000% ว่า เป็นสิ่งดีๆพวกเทพเทวาที่มีบุญญาฤทธิ์มากๆเขาเอาต้นไม้ต้นใหญ่มาให้พบเจอแล้วก็เอาลูกขนุน เอามาให้คุณเสือใหญ่กินแสดงว่าคุณเสือใหญ่เนี่ยเป็นคนมีบุญนะครับผม เคยทำบุญไว้แต่การก่อน แล้วเมื่อโคจรไปเจอณตรงนั้นนี่เขาก็ไม่ปล่อยให้อดครับผม คุณเสือใหญ่ฟังอยู่ป่ะครับ
ฟังอยู่ครับ
และส่วนศาลเจ้าตรงนั้นที่ไปเห็นนั่นก็คือเขาก็เหมือนปรากฏให้เห็นว่า นี่แหละ คือชั้นที่ เอาขนุนมาให้และก็เมืองที่ได้ยินผู้คนที่ได้ยินอยู่ภพซ้อนภพตรงนั้นแหละครับผม คือประสบการณ์ส่วนตัวผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าผมเคยเป็นพระและเจอเทพเบื้องสูงไม่รู้เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือพระอินทร์แปลงร่างมาหรือใครไม่รู้ นะครับแต่น่าจะเป็นเทพที่อยู่บน เทวดาอารักษ์บนดอยนั่นน่ะนะเขามาทำบุญ คือผมเจอกับตัว2 ครั้งสมัยบวช แล้วก็เรื่องของเมืองลับแลก็เคยมีประสบการณ์ครับผม ก็อนุโมทนาบุญกับคุณเสือใหญ่ด้วยนะครับผม เผื่อพวกเราอนุโมทนาบุญไว้เผื่อไปหลงป่งหลงป่าเผื่อมีคนเอาขนุนมาให้
ครับ
แต่ผมขอเป็นทุเรียนแทนนะครับผม แล้วก็ แต่ ต้องมีมีดด้วยนะไม่ใช่มีทุเรียนอย่างเดียวแล้วก็มีดไม่มีจะปอกยังไงน้องตูนถ้าไม่มีมีด
พี่เข้าป่าต้องปอกเป็นพี่ไม่มีมีดต้องทำไงอ่ะพี่
ไม่ใช่ ถ้ามีดไม่มีจะทำไง
พี่หา หานี่เดี๋ยวพี่ท่อนหินน่ะ
ก้อนหินทุบ
ทุบ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่โชคว่าไปเรียกช้างมาไม่ดีกว่าหรอแล้วก็บอกมันว่าเฮ้ยแบ่งคนละครึ่งนะบีบออกมาคนละครึ่งนะบีบออกมา
ไม่ได้พี่มันเหยียบมา ไม่ได้ไม่ได้มันมีหนาม
อ่ะ คุณเสือใหญ่ผมคิดว่า ชีวิตทหารน่าจะมีเรื่องตื่นเต้นและเรื่องผีมากกว่านี้มีอีกไหมครับผม
ก็มีครับ
ขอต่อเลยได้ไหมครับตอนนี้ยังไม่มีใครแสดงความจำนงจะขึ้นมาเล่าครับ
ได้ ได้ครับ
เชิญครับผมเดี๋ยวผมขอบันทึกใหม่อันนี้เรื่องแรกจบไปแล้วนะครับ